ต้องโน่หัวปวกเขาเก่าแล้วพี่น้อง
อืม
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง บักหัวไหล
นี่เชฟใจเอาไปเด้เมนูมื้อนี้ต้มไก่บ่
โอ้ยต้มไก่ครับพี่น้องอุ้ยปวดอ้วอ้วคักแล้วเด้อบัดนี้คักแล้ว
ไก่ตีบ่
ไก่ตีครับจักหยาบหรือบ่หยาบเบิ่งกันก่อน
ให้ผมแล้ว
โอ้ตักน้ำ
หืม
ออกก่อนครับพี่น้อง
อ๋อเอาฟองมันออกนะ
ได้มา
ต้มโดนบ่นี่
ครั้งแรก
ไก่จักปี
ไอ้เงือกตัวเนี้ย
ไก่ปีกลัวๆครับแต่ว่าใส่เวลาจังน้อย
อ๋อ อ๋อ
กำลังปดกำลังเปื่อย
ครับกับบรรยากาศบ้านพ่อใหญ่เขียวครับ นั่งเล่น
โอ้ยคักเลยครับ
ครับ
สมเอาสมยังใส่สมมะขามบ่
สมมะขามครับ
ใส่ยัง
ใส่แล้ว
โอ้
เรือ
สองมวย
นี่แหละเครื่องเขาก็มีอันใดใส่อันนั้น
สูตรแบบบ้านๆนี่ถ้ามีปลาร้าขวดจังหน่อยนะ
เอามาเรียน
เออ
นัว
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนมีบ่ตาตาเขียวมีบ่
ให้ผมมาเรียนถ้าโรงเรียนจะไปเล่น ไปกับผม ผมบอกจริง
อ๋อเกษตรพอเพียง
ตะเกียบพอเพียงว่าในใจตะเกียบพอเพียง
บ่บ่น้ำเสียนบ่แล่นไป
เออว่าไป
แล่นไปเรื่อยๆมันสิมีทางหนึ่งอะที่แล่นไปนั่นบ่เลี้ยวแล่นไปทางมีหมู่บ้านอยู่ตรงเขา
อืม
นี่แต่ตัวคักๆกับไก่
ตัวเนี้ยซื้อมา
ตัวไหนเนี่ย
หาหมื่น
โอ้หาหมื่น
เออ
อ่า
ตัวนี้ซื้อมาหาพัน
อ๋อตัวนี้หาพันนะตัวนั้นเดี๋ยวล่ะตัวนั้นล่ะ
แต่ดูเออ ตัวนั้นซื้อมา
หาสิบบาทโอ้ย
พันหนึ่ง
ขอพันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
พันหนึ่งพันร้อย
อันหนึ่งเออ
ตัวเนี้ยซื้อมาหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ตัวเนี้ยมานี่ถ่ายรูปไปรอด
เดี๋ยว
ถ่ายตี
ออกตีเมื่อใด
เออขายจะซื้อมาเลยบอกหมื่นกว่าบาทนี่นี่ผมจะบอกนั่นนั่นก็มาคุยหน่อย
อ๋อเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวเนี้ยมาคุยกันได้เลยเอาทายจะเรียนก็สวยนะตัวนี้ก็สวย เออ
อืมหมื่นกว่าบาท
แล้ว
ตัวนี้ที่เด็ด เด็ดไอ้ด้วน เด็ดไอ้ด้วนตัวนี้ที่เด็ดเลยตัวนี้มีมัดไก่พื้นบ้านก็มีนี่อย่างจับไก่บ่
คือนี่แหละจับมันนี่แหละจับมันเลย
ตลาดที่อ่าน
บอกโทษ
เป็นยังไง
พอได้รสชาติพอได้แล้วรสใส่ยัง
ยังมะเขือก็ยังบ่ได้ปาดใช่เลยนะผ่าเชฟเนาะ
เกลือบ่
เกลือใช้แล้ว แต่ก็ใช้อีกก็แล้วแต่
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
เอ่ออิหยังนี่ผงนัว
ว้ายผงนัวนี่แหละใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โอ้ย
ขาวจุนพูน
ไผที่เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่แต่มาใส่อันนี้แล้วก็เบิดเรื่องไว้แล้ว
บ่แซ่บ บ่แซ่บเลยติ
มีถังสะคอโอ้ยเฮ็ดไอ้ดา
อิหยัง ต้มบ่
บ่บ่
อ๋อ <laughs> นึกว่าเอามาต้มอีกเออ
คอ โอ้ยใส่หลายมันก็จางแล้วโอ้ยมันว่ามันจาง
จับมา
เออ
รถมันจางมันว่า
อิหยังที่เด็ดบ่นะ
อันนี้คือคือเราดับ
นี่แหละของ
อ
ข้าวไปในตัวครับ
แซ่บ
ืม
เคย
ใส่กะเพรานำ
แม่นครับ
จากไทยเต็มทีละ
มะเขือใส่บ่มะเขือ
เกลือเทศก็ได้เด้ครับเพิ่มรสชาติไปอีกอย่างหนึง
แม่ตัวนี้มาจากไหน
ออกปากคนดิว้ายจับแมนใส่
เอาแม่นดอกเอาอีใส่ไป
โอ้อย่าไปไว้ยังไงปล่อยมันไล่กันไป
เออหน้าตาเริ่มเข้าท่าแล้ว
ลูกมันก็จนเป็นเบาเลยเนาะ
เดี๋ยวไหนเอาเอาแม่นั่นมาใครลวกเอาไปใครเป็นใครลวกผมใครไปผลหางมันหักออกครับมันหักวันนั้นมันวานสวยนี่เหมือนกัน
ไก่
อะไร
ไก่แก่อีนี้
ต้มไก่ ต้มไก่
ไก่กันต้มไก่
ต้มไก่มาชิมต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ
ทำอะไรนะ
ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ
ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบรู้รู้จักมะเขียบเหรอ
น้อยน่ะ
ต้มไก่ใส่ใบน้อยหน่า
เอาเลย
เอามาดิ โอ้ไข่เหนียวนั่นเนี่ย
ใช่
ไอ้โก้กันอะ
รอมันเปื่อยอยู่
ไก่เป็นอาตีแพ้เหรอ
ไม่รู้อาจจะตีแพ้แล้วมั้งผมมาผมก็เห็นมันตายแล้ว
หินเจียล่ะ
เจรุ่งกับเจรุ่งมาแวะเล่น
อะไร เอา
คนงามคนงาม
พยายามเดินได้เนี่ยปวดขา
เป็นไร ปวดขา
กล้ามเนื้อฉีก
โอ้เอ้า
ออกกำลังกายเยอะนะ
เดินเยอะ
เล่นท่ายากตอนนี้
โอ้ยว่าเลยตะกร้ามเนื้อมันฉีกกูไปนั่งไปหลานกล้ามเนื้อฉีกกูไปไม่ได้
เดินเบียร์ให้ลูกค้าเนี่
โอ ย
โอ้
นั่งไปหลานที่เลยกล้ามเนื้อฉีก
ช่วง ลูกค้าเต็มทุกวันนะ
ต้องไปฉีดยาไปหาหมอฉีดยา
จนสิบ่เหลือน้ำแล้ว
เปื่อยบัดนี้เริ่มเริ่มเปื่อยแล้วบัดนี้
นี่ครับต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ สูตรเชฟใจ
อืมพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เป็นยังไง
มันความดีขนาด
นัวครับวะ
ดีหูออก
เอาละเดี๋ยวมันมีน้ำสด
ก็บอก ผมซะบัดนี้
ว่าแม่นไก่ใต้น้ำบ่มีฮอดน้ำ <laughs> ต้มไก่เด้อเนี่ย แต่ต้มโดนโบดจากน้ำเต็มหม้อเนาะ
ไก่เหนียวไก่เหนียว
แค่เหนียวโอ้แต่ว่าน้ำเข้มข้นขนาดครับพี่น้อง
อ๋อ
สดหลายบ่ได้มันสิเข้ม
มันแม่นน้ำน้อยกระทั่งสมกระทั่งเข้ม เฮ้ย
อืมคักแล้วคักแล้วคักแล้วบัดนี้ เป็นของแก้มพิเศษเลยบัดนี้
เพราะมันแกงสมนะถ้าสมพอดีแล้วมืออื่นแบบแม่นละน้ำเย็นมาแล้วล่ะ
อืมมาแล้วพี่น้อง
เปื่อยเลยบัดนี้ละลายในปากเลยเนี่ย
มาเบิง ครบสูตรแล้วเด้ป้าฮ้อนฮ้อนเนี่ยแซ่บครับ
ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบ
เออ กินจังกินเนื้อมา
ยำเนื้อมันดูยำเนื้อมันดู
เอาสิลองลุยเขาดิ
อ้าว
ไม่เอา
เปื่อยยัง
เอาลุยเอา
ไม่ไหว
มาลุงตองมาโอ้ยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เอารวดเอารวด
อยากอยากเบี้ยวมันหนาว
โอ้โห เดี๋ยวมันเปรี้ยวแล้วลูกเหี่ยว
รอจากเบี้ยวอ่ะมันหนาวบีบ
โอ้มะนาวลูกสวยดีเนาะ
อืม
ไอ้นั่นไงไอ้ไอ้ทัดลูกพี่ไปเสียไอ้เจ็บไปลองดิ
อืม
นี่อ่ะโอ้มันเปื่อยแล้วเนาะ
ละลายในปากเลยบัดนี้
นี่ดีได้รุ่นไปเนี่ยเนี่ยไอ้รุ่นบนเนี่ยโอ้ผมต้องมาฮอดแล้วมันวอวอบ่เห็นเลยตามมากูก็ได้ใส่ตู้เย็น
โอ้
โอ้สุดยอดไป
รสชาติได้ขนาด
สุดยอดเลยแม่ตั้งสามโลเนาะโลสามโลอ่ะสุดยอดเลย
เอาอีกแล้ว
สุดยอดสุดยอด
พับไปกระโปรงเปื่อยไปเลยมึง
อืม ครับอยากครับอีกเดี๋ยววะ
อ่ามันมีอะไรตัว
ได้ใจอยู่
อ่า
เปื่อยแล้วบัดนี้เปื่อยแล้ว
เป็นยังไงสัมภาษณ์ด้วยเป็นยังไง
โอเค โอเค โอเคโอเค
พ่อใหญ่เขียว
ได้แล้วรสชาติดีอยู่
เออ เออ
ยำได้บ่ล่ะ
อันว่าได้ดังทันทีว่าขาดเลย
ยังบ่เปื่อยบ่เลยนะ
เมื่อย
อ๋อเปื่อย
โอ้
พี่เขียวก็ฉันก็ไม่ไหวเขาแล้วก็หนักจัดเลยแล้วยอม
พาไปเข้าเลย
เอาพี่ชาติเป็นไง
ยอมยอม
เออเออ
โอ้อันนี้โป้หนึง
มีโปรหนึ่ง
มาเบิ่งคนนี้
เออ
สองโป้แคลคดี
เอาก็
เดี๋ยวทีสองตัวเลย
เขียว ผู้ใดเขียวดีก็สองโป้นะ
เออเออเออ
เปื่อยครับ
สรุปแล้วทานเนาะ
ผ่านผ่าน
แกงไอ้หยังต้มไก่ใส่ใบ
ไป
ผ่านผ่าน
มะเขียบ
แมนครับแมน
เออ
อืม
กันมีอีกก็แซ่บอีกล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมีสำรองอีกตัวเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็มีสำรองมาอีก
ตัว
อืม
เอาไว้มืออื่นมืออื่นมือนี้พอดี
มันมี
มือ
มื้อนี้
นี่มันมีอยู่อะ
เอา
พอได้กับแก้มแล้วครับ
สำรองอะ
หืม
ฝากไว้ในเด้อไอ้ซ่องนัวหัวปวกของเรา
นั่น
โอ้สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อ่านะครับ ฝากไว้ในเด้อ
เออ
นัวหัวปวก
เออ
แม่จะมัวเสร็จอรุณเลย
ฝากกดไลค์กด Subscribe นำ
กดไลค์กด subscribe
ผมว่าเจ็ดอรุณเลยเนี่ย
อืม
สิเป็นนายแบบให้ตลอดละมี
ยกทั้งสิ้นเลย
เออ
หยังแนวกินแซ่บๆสิบอกพี่บอกน้อง แล้วก็สิบอกไปเรื่อยๆครับ
เออ
มาแซ่บน้ำกัน
สูตร
แซ่บน้องกันครับ
ผู้เบิ่งก็สิน้ำลายเฮ้ยออกขนาด
เนาะ
คักเติบอยู่
เดี๋ยวจะเบิ่งเนาะ
อุ้ย
เว้ยมึงเอาไอ้
จังสี่เลยครับ
มึงเอาไอ้ดอกจาวโคนาไหลเด้อ
เออ บรรยากาศร่มเย็นๆเนาะกินต้มไก่ฮ้อนๆ
ว้ายออกหน้าหนาว
โอ้ไม่ขายเท่าไหร่เออห้าหมื่นเออเออเออโคราได้เออ
ลมเย็นๆค่อยๆครับพี่น้อง
อืม
โอ้บรรยากาศสดนวลๆอุ่นดีพอดีเลย
เดี๋ยวมายุ่งเลยเลย มายุ่งเลยนะ
อืม
สาร
โอเค
นกเจ้า
มายุ่งเลยนะ
ลาคลิปกันนะปิดคลิปกัน
ซื้อมาห้าพันตอน
อืม
อ
นี้ห้าหมื่นไม่
ขายมา
่า
ขาย
หมื่นเนอะอืม
นะ
คลิปนี้ก็ขอ
ว่าอย่างเงี้ยเราเงี้ย
อืมอืม
ไว้แค่นี้เด้อครับ
เออ
ซื้อมาห้าพัน
มีคลิปหน้าเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งใหม่
ลงแล้ว
เออ
เอาแค่เห็นก็ชอบนะ
ขอบคุณหลาย ๆครับที่ติดตามรับชม
เอาผมเห็น
นั่นแหละ โอ้ย ได้การเลยเออเป็นไง
นี่ละครบสูตร.